อย่างนี้สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าท่านในขณะนี้นะครับขออนุญาตอำนาจกันระหว่างหน่วยงานในศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ มาตรการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับ ซึ่ง
นึกว่ามันจะมีกรณีเหมือนแถว
อันนี้เป็นรายละเอียด
ก็เริ่มดำเนินการสืบสวน สอบสวนตรวจสอบจนการบูรณาการการทำงานของหน่วยงานต่างๆในสอตช.และสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ปรากฏว่า ได้มีการจับกุม ผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการ
งานปปชนะครับโดยท่านประธานกรรมการปปชนะครับ ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
เนื่องจากว่าผู้กระทำผิดเนี่ยเป็น
นะครับปปท.และทาง สำนักงานตำรวจ วัดทางจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยก็คือ
ว่าในการดำเนินการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนั้นนะครับ
พยานบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้และให้สำนวน
สี่ประการประการแรกคือผลการดำเนินการคดีอาญา
มี คือ
คือในเรื่องนี้ก่อนมีการจับกุมในคดีนี้นะครับ คือทางของสตอหรือว่าปปชก็ดีเนี่ยได้รับข้อมูล
แจ้งตรงมายังพื้นที่นะครับให้ประสานงานกับ
เรื่องนี้มาก่อนแล้วใช่ไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นก่อน
ดำเนินการไปนะครับยังยังไม่ได้มีการประสานยังไม่ได้มีการแจ้ง
เปิดปฏิบัติตาม การแล้วเดี๋ยว ผมก็เข้ามาป่าแล้วเดี๋ยวพาจากกทมใช่ไหมเริ่มจากทางนี้ อ๋อ
ดำเนินการ
<laughs>